สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกี้นักขุดครับวันนี้มา เบิ่งอาการของ น้องม่วงครับ PC 128 UU ครับ บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง แต่อาการเบื้องต้นเป็นว่าน้ำมันเครื่องออกท่อหายใจ กับคันเร่งนี่ครับ ภูเก็ตฝาสูบรั่ว คันนี้ มาเบิ่งอยู่ในอู่เลย คำว่ามาเบิ่งคือมาซ่อมแล้วครับ แต่ที่แน่ๆ เนี่ยเพิ่นบอกว่า เนี่ยน้ำมันเครื่องออกท่อหายใจนี่ครับ แต่ก็ยังเพิ่งมาถึงครับ ขอเบิ่งขึ้นข้างบน เบิ่งข้างบนครับ ตูด จะ โอ้ แคบขนาดครับ น้ำมันเครื่องใหม่ๆ ครับ จังบ่ฮู้อาการเด้อครับนี่เด้อ จะได้ลองสตาร์ทเบิ่งครับ ว่า เกิดจากสาเหตุอีหยัง สาเหตุอะไร นี่ครับ เครื่องยนต์ แคบขนาดใดครับอยู่นี่ รถรุ่นนี้ พื้นที่จำกัด เดี๋ยว ขอสตาร์ทเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง สตาร์ทเบิ่ง เสียงก็ยังเงียบอยู่ครับ เสียงก็เงียบๆ แต่ ยังไม่สาเหตุ โอ้ นี่ครับ มีอายพ่นออกมาเนี่ยครับ อายมันพ่นออกมาตรงท่อหายใจเลยพี่น้อง นี่ครับ ท่อไอเสียกับควัน ควันแห้งเลย เนี่ยธรรมดาสิบ่ควนเลยครับ แบบนี้บ่ควนเลย แต่นี่มันควน ควนเลย ควันมันออกคอยเสียงแห้ง เสียง เดี๋ยวขอเบิ่งอาการตรวจสอบก่อนพี่น้อง การตรวจสอบว่ามีเหตุ โอ้ควันออกแห้ง เสียงก็เงียบเลยครับ เสียงก็ปกติ เดี๋ยวดับเลย เสียงเงียบปิดปกเอ้ยมันก็ปกติ โอเคครับ จะพอกันไหมครับคลิปหน้าคลิปนี้เบิ่งอาการรถกันครับ สวัสดีครับ